สวัสดีครับ อยู่กับช่องปุ้ยโดรนเกษตรนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้มา <coughs> พาทุกท่านมาชมงานนะครับ เป็นงานข้าวโพดแล้วครับช่วงนี้ ข้าวโพด น้ำน้อยนะครับหลังจากฤดู การทำนาผ่านไปก็จะเป็นการ ทำข้าวโพดนะครับเขตนี้นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเขตของ ตำบลสาลายนะครับ อยู่ในเขตอำเภอชนแดนเหมือนกันนะครับแต่คนละตำบลนะครับ อยู่ที่บ้านซับมะค่านะครับ ด้านนู้นนะครับจะเป็น โรงโม่หินนะครับที่ ของปหมอนะครับ มันจะเห็นกันพอดีนะครับ ตอนนี้เจ้า STD นะครับกำลังหลบต้นไม้อยู่นะครับตอนนี้ผมเขียนแปลงอัตโนมัติไว้ให้นักบิวนะครับ สอนนักบินบิวเขียนแปลงหลบอัตโนมัตินะครับ ก็หลบต้นไม้อยู่นะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดที่กำลังจะออกดอกหัวแล้วนะครับ ก็ยกสูงหน่อยนะครับ อันนี้ฉีดกันหนอนนะครับ หนอนแล้วก็ให้ฮอร์โมนด้วยนะครับ ดูการทำงานของ STD นะครับในการหลบต้นไม้อัตโนมัตินะครับ นี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราเขียนแปลงหลบไปแล้วนะครับ อาจจะเปลืองแบตหน่อยแต่ปลอดภัยนะครับ เปลืองแบตหน่อยแต่ปลอดภัยนะครับเพราะว่า เราได้เขียนหลบไว้แล้วนะครับ ยกสูงไว้นะครับเพราะว่า ข้าวโพดหักนะครับแต่ข้าวโพด หน้าแล้งนี้เขาจะต้นแข็งหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำการให้น้ำการดูแลบำรุง จะให้แบบไม่ได้ให้แฉะนะครับไม่เหมือนหน้าฝนนะครับหน้าฝนเราควบคุมปริมาณน้ำฝนไม่ได้นะครับแต่หน้าแล้งนี่เราควบคุมได้นะครับข้าวโพดเขาจะต้นแข็ง เขียวครับ แต่ละพื้นที่ก็ดินไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เป็นแปลงของตา พึ่งนะครับ ซึ่งใช้บริการโดรนของเรามาตั้งแต่ข้าวถั่ว แล้วก็ ปอเทืองข้างนอกนู้นนะครับ จนมาถึงข้าวโพดแล้วนะครับเป็นลูกค้าประจำเรานะครับก็คือทำให้ ลูกค้าประทับใจนะครับงานเราก็จะมีตลอดทั้งปีนะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงข้าวโพดอยู่ที่ประมาณ 14 ไร่นะครับแถว STD หลบต้นไม้อยู่นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นฐานบัญชาการของเรานะครับชาร์จแบตอยู่นะครับอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับวันนี้ ต้องชาร์จแบตแล้วก็จะไปหว่านปุ๋ยต่อนะครับ เลยเอาบินลำเดียวนะครับ ยกหน่อยยกหน่อย ถ้าเราบิน วาดไปแล้วมันจะบินแบบปลอดภัยแน่นอนนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราบิน ด้วยมือเราเองนะครับการบินหลบต้นไม้ เราสามารถไม่ต้องเขียนแปลงหลบก็ได้นะครับเขียนเป็นแปลงสี่เหลี่ยมธรรมดาเลยนะครับพอถึงต้นไม้ปุ๊บเราโยกหลบอัตโนมัตินะครับ ไม่ใช่อัตโนมัติเราโยกหลบด้วยตัวเองนะครับ โยกให้มันพ้นต้นไม้ก่อนนะครับ โยกออกซ้ายหรือออกขวาก็ได้นะครับแล้วดันให้มันพ้นต้นไม้ ดันตรงๆไปครับดันให้มันพ้นต้นไม้คิดว่ามันพ้นนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวโดรนเขาจะเข้างานเองเข้าเส้นเองนะครับ มันจะเป็นการหลบหลีกด้วยตนเองนะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวอีกแปลงต่อไปท่านมีต้นไม้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลองหลบให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีพี่ๆให้เขียนแปลงหลบต้นไม้ให้ดูหน่อย ก็ บางทีเนาะมัน บางที่มันอาจจะมีต้นไม้บางที่มันอาจจะไม่มีนะครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับนะ เดี๋ยวไปเติมยาก่อนครับ ไปกัปตันบิว วันนี้ให้กัปตันบิวโชว์ฝีมือฉีดข้าวโพดครั้งแรกนะครับ ก็ถ้าเราตั้งระบบเซตระบบเสร็จเรียบร้อยอะไรปุ๊บก็ไม่ยากแล้วครับนะ โดรนมันก็จะทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วขึ้นรถอาจจะแคบหน่อยนะครับนั่นมีต้นไม้อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ <coughs> ตอนนี้กัปตันบิวก็เริ่มคล่องแล้ว ในการบังคับโดรนนะครับที่เหลือก็จะเป็นทำความเข้าใจเกี่ยวกับ การวาดแปลง แล้วก็เขียนแผนที่นะครับต้องให้เขาหัดเขียนบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดู เดินดูแปลงข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดสวยมากเลยนะครับดินแถวนี้ การทำข้าวโพด หลังจากการทำนา ครับเป็นข้าวโพด เขาเรียก แถวจังหวัดเพชรบูรณ์เขาเรียกข้าวโพดแล้งนะครับ ข้าวโพดแล้งข้าวโพดน้ำน้อย อันนี้ไม่ได้ถามว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับตาหยอดไปเนี่ยนะฮะพวก วายไลนะครับ นี่เลย หนอนนะฮะ ตรงไหนที่มัน อยู่มุมๆเป็นพุ่มๆต้นไม้เนี่ย หนอนจะเยอะหน่อยนะครับ อันนี้รุ่นแรก นะครับ มีอีกรุ่นหนึ่งมีรุ่นนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับโอ้ตาเราทำข้าวโพดสวยมากเลย นะครับ โอ้ แปลงนี้หนอนกินเยอะเลยนะครับ น่าจะเป็นรุ่นนี้แหละที่ตาเขาจะให้มาฉีดนะครับแต่ว่า ผมจะฉีดรวมกันทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าได้มาแล้ว ตาเขาบอกฉีดทั้งหมดเลยนะครับ ไอทีดีขึ้นละ กำลังจะเข้าแปลงนะครับ ต้องยกไว้นะครับ พอเข้ามาถึง จุดของเขาก็ เขาทำงานอัตโนมัติได้นะครับ นั่นแหละ ทำไมถึงบินไม่ถึงขอบเลยนะครับเพราะว่าขอบผมเก็บไปแล้วนะครับตอนวาดแปลง เราเก็บขอบไปแล้วนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นละอองนะครับเพราะว่าเราอยู่ เขาเรียกว่าย้อนแสงนะครับ ไม่ได้ย้อนอยู่ตามแสง นะ แต่ละอองออกแน่นอนนะครับผมเอาลง5 ลิตรนะครับ เนี่ยฮะ ข้าวโพดกำลังงาม หนอนก็ลงครับใบขาดหมดเลย แต่ทุกวันนี้มียามา ช่วยกำจัด ได้หลายยี่ห้อนะครับ เพราะว่าพวกหนอนเนี่ยถ้าเราไม่เอา มันให้ลงนะครับไม่งั้นเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับข้าวโพด ลงยอดเลยครับ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวให้กัปตันบิวอะเจอข้าวโพดน้อยเดี๋ยวเอาลงต่ำหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาลงต่ำหน่อย ใช่ฮะ เหมือนตาเขาจะไม่ได้ให้น้ำนานเลยนะเพราะว่าฝนมันเพิ่งหยุดไปนะครับดินมันค่อนข้างแข็งแล้วต้นข้าวโพดค่อนข้างแข็งด้วย เดี๋ยวไปบอกกัปตันบิวให้เอาลงซะหน่อยก่อนครับเพราะว่าพวกข้าวโพดมันคนละรุ่นนะครับ ให้ลงเหลือสักประมาณ3 เมตร พอดีนะครับมันจะได้ลงช่อ ข้าวโพดนะครับ โอเคครับไปบอกกัปตันบิวเรียบร้อยโอเค ระดับสวยนะครับ ประมาณนั้นแหละพอดี <coughs> กำลังสวยครับ เห็นแดดส่องยาละ แต่ที่จริงเอาลงต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ ระดับนั้นน่าจะพอดีนะครับให้ยากระจายกันทั่วถึงนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลา 7 โมง 7 โมงเช้าพอดีนะครับ สวยงามนะครับลงยอด ยอดดีมาก ก็เข้าสู่เดือนที่6แล้วนะครับครึ่งทางของครึ่งปีแล้วนะครับของเจ้า STD ตัวนี้นะฮะ เป็น พูดง่ายๆเหมือนเป็นอาจารย์ผมเลยลำนี้นะครับ เป็นครูผมเลยนะครับ ตื่นเช้ากลับค่ำอยู่ด้วยกัน ตกบ้าง GPS เสียบ้างนะครับ คืออยู่จนรู้ละ <laughs> อยู่จนรู้ใจนะครับว่าบินยังไงนะครับ นะ เดี๋ยวจะ มีคลิป service ให้เพื่อนๆดูนะครับผมจะ ถ้ามันมีตรงไหนที่จะต้องซ่อมเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาก็ จะถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับนะจะได้เป็น ความรู้หรือเอาไว้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ไปเติมยาแล้ว เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนลูกปืนมอเตอร์แล้วครับ ปืนมอเตอร์มันเริ่ม มีเสียงวิดวิดแล้ว6 เดือนละ เพราะไอ้6 เดือนเนี่ยมันไม่ได้หยุดเลยนะครับ <coughs> มันน่าจะไป อยู่ที่ประมาณ 5,000 6,000 ไร่ได้แล้วครับเดือนละ1,000 ไร่มันไม่ขาดอยู่แล้ว แต่มีน้องใหม่มาช่วยก็จะเบาภาระกันไปหน่อยนะครับ อย่างเคย10 ไร่ฉีด1 ชั่วโมงก็ลดเวลาลงมานะครับ อย่างประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ พาเพื่อนๆมาดูงานฉีดข้าวโพดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หรือท่านใดอยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อันไหนที่ผมรู้ผมก็จะพยายามแบ่งปันกันไปนะครับ เผื่อนักบินใหม่ๆ หรือ พี่ๆท่านใดที่บินแล้วอยากจะมีเทคนิคอะไรสอนผมนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแชร์ความรู้กันได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ จะพยายามทำคลิป เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับเช้านี้ก็ เดี๋ยวไปเจอกัน ใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ